ก็กล่าวสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมน่ารักคนนี้กันด้วยนะคะเนี่ยก็มีบุหรี่ตัวใหม่เข้ามาพี่เป็น Canyon นะพี่ชายตัวนี้เขาบอกว่า feel ดุพี่ชายเหมือน F แดงเหมือน แอล เอ็ม เลยพี่ แล้วก็จะมาลองกันนะพี่นะว่าเป็นยังไงพี่ชายเต็มสิบให้เท่าไหร่พี่ก็มาดูกันเลยพี่ชายลุยพี่ มาพี่ชายตัวนี้นะพี่นะ Canyon พี่ชาย เป็นร้อนนะพี่นะ มาซองแข็งพี่ชายยี่สิบตัวพี่ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขา confirm มาเลยนะพี่นะว่าเหมือนพวกตัวไทยเลยพี่ โหแล้วยังเหมือนเลยพี่ชาย มีคำว่า Canyon อย่างงี้พี่ตูด double แอล เอ็ม นะพี่นะ แล้วใบยาแน่นๆเลยพี่ ใบยาแน่นๆเลยผมว่า feel ดีแน่เลย แล้วราคาดีจัดพี่ชายตัวนี้สามแบงค์แดงเท่านั้นนะพี่ชาย เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติเป็นไงพี่เต็มสิบไปเท่าไหร่พี่ชายลุยเลยพี่ไป มาพี่ชายตัวนี้ผมชอบเลยพี่กลิ่นชัดกลิ่นแน่นพี่ชายใบยาแน่นๆเลยพี่ตรงนี้ตัวนี้ feel ได้มากเลยพี่นะ feel แบบใกล้เคียงกับของไทยเลยพี่ F แดง แอล เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้เลย feel ได้แล้วราคาดีด้วยพี่ชายคอร์สนี้นะพี่นะผมซื้อมาพี่ละสามแบงค์แดงเท่านั้นพี่โดยรวมผมว่าโอเคเลยพี่ตัวนี้ผมชอบเลยพี่ชาย ถ้าใครชอบเลยพี่ผมทิ้งไลน์แอดไว้ให้พี่อ่ะพี่ชายก็จบแล้วพี่สำหรับคลิปนี้พี่ชายตัวนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลยพี่กลิ่นชัดกลิ่นแน่นพี่ตัวนี้แล้วราคาดีด้วยพี่ชาย แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้พี่นะ ฝากกดไลค์กดติดตามผมดีพี่ใครอยากให้ผมรีวิวบุหรี่ตัวไหนแบรนด์ไหนพี่ชายคอมเมนต์ไว้พี่เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูพี่ชาย ขอบคุณมากที่ดูจบพี่ชายสวัสดีครับ